สวัสดีค่ะเทศกาลบะจ่างกำลังเริ่มขึ้นว้าวบะจ่างบะจ่าง อันนี้อะไรกุนเชียง เฮ้ยกุนเชียงนี่ถุงกี่บาทเนี่ย ฮะ เสียดายถ้าเป็นกุนเชียงปลาจะซื้อ
กุนเชียงหมู
<laughs> ไม่กิน
อ๋อแล้วเป็นกุนเชียงปลาจะซื้อ
ใช่เออถ้าเป็นหมูเลยไม่กินนะ บะจ่าง อ่ะ ผัดหมี่กะทิไม่กินร้อน <laughs> อ่ะอ่ะ
โอ้ thank you โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไปถ่ายนี่อยู่ บะจ่าง ใช่เดี๋ยวไปลง YouTube ไง เทศกาลบะจ่าง เนี่ยมาให้เผื่อ มีกะทิ ผัดผัดน้องหมดเลย แมวเมียวทำไร เมียว อบอ้าวเนาะร้อน ฝนจะตกก็ไม่ตก ไอ้คุณคุณเชียงมันน่ากินนะเนี่ย <laughs> ไอ้ตอนไอ้ตอนมันมันแห้งแล้วเนื้อมันจะหด กินแล้วง่วงนอนมาก อันนี้โชว์ครับ กุนเชียงสด อย่างสด